ลูกของคุณแม่อายุ เจ็ด เดือนแล้ว แต่ยังเข้าเต้าอยู่มันผิดไหมคะ คนแถวบ้านบอกคุณแม่บอกว่าปั้มนมแม่ใส่ขวดให้ลูกกินนมจากขวดได้แล้วนะคะ แต่ตัวของคุณแม่เองค่ะเป็นคุณแม่ full time ไม่ติดไม่อะไรเลยนะคะ กับการที่จะต้องเอาลูกดูดเต้า แต่ว่าลูกของคุณแม่ค่ะแค่ขอดูดเต้าบ่อยทุก สอง ชั่วโมง แต่ก่อนกินข้าวคุณแม่ก็ให้งดเต้าอยู่นะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แบบนี้คุณแม่จะต้องปรับอะไรยังไงดีคะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ สวัสดีค่ะคุณแม่คะการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และการเอาลูกดูดเต้านะคะ ไม่มี limit นะคะว่าจะต้องให้ลูกค่ะ เลิกดูดเต้าเมื่ออายุเท่าไหร่ ถ้าลูกของคุณแม่ยังคงมีความสุขตัวของคุณแม่เองก็ยังมีความสุขกับการที่ให้ลูกดูดนมแม่จากเต้า คุณแม่ไม่ต้องฟังเสียงใครค่ะ คุณแม่ฟังเสียงหัวใจนะคะ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจของลูกนะคะ ถ้า enjoy มีความสุขให้ลูกดูดเต้าและฟินดูดยาวไปได้เลยค่ะ คุณแม่ไม่มี limit จะต้องเลิกที่อายุเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่ว่าที่ลูกของเราค่ะอายุ เจ็ด เดือนนะ คุณแม่อาจจะปรับให้ลูกกินนมแม่ถ่างขึ้นก็ได้ เป็นให้ลูกดูดเต้าทุก สี่ถึงห้า ชั่วโมง หรือว่าถ้าลูกของเราค่ะ กินนมน้อยแต่ว่ากินบ่อยๆนะคะเนาะก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเด็กวัยนี้ค่ะห่วงเล่นจะกินนมน้อยแต่ว่าดูดบ่อยๆนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันเอาเป็นว่าเอาที่คุณแม่แล้วก็ลูกนะคะ รู้สึกว่าพึงพอใจแล้วกันเนาะเต้านมแม่คืออะไรที่สะดวกสบายปลอดภัยกระตุ้นน้ำนมแม่ได้ดีที่สุดให้ลูกดูดเต้าวนไปยาวไปค่ะคุณแม่ค่ะ